สำหรับใครที่กำลังตามหาสร้อยคอน้ำหนักแบบ 4 บาทนะคะ ร้านก็มี choice ให้เลือกน้อยมากๆ วันนี้ซ้อนำสร้อยคอ 4 บาทมาให้ชมกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างลายแรกนะคะ จะเป็นแบบห้อยองค์เดียวตันๆหนาๆแน่นๆ 6 เสาตันค่ะ เป็นลายถักทอที่มีความแน่นนะคะ ซึ่งหน้าของเขานะคะจะกว้างอยู่ที่ประมาณสัก 3 มิลค่ะ แน่นมากๆค่ะ ขนาดเป็นความยาวที่สวมคออยู่ที่ประมาณสัก 24-25 นิ้วโดยประมาณค่ะลายต่อไปเป็นสร้อยคอที่ห้อยได้ทั้งหมดถึง 3 องค์ค่ะ เขาเรียกว่าลายหวายหรือว่าลายเปียค่ะ ลายถักทอที่เป็นเส้น 3 เส้นถักเปียไขว้กันไปไขว้กันมาเหมือนเปียเด็กนะคะหนาอยู่ที่ 3 มิลเช่นเดียวกันขนาดความยาวสวมคอได้แบบสบายๆค่ะ และอีกหนึ่งเส้นที่เป็นแบบ 3 องค์นะคะ ห้อย 3 องค์หน้า 6 เสาตันค่ะ หน้าก็กว้างอยู่ที่ 3 มิลเช่นเดียวกันเลย ความยาวสวมคอได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่ง 6 เสาตันก็จะมีทั้งแบบองค์เดียวและ 3 องค์นะคะและอีกลายหนึ่งที่จะเป็นลายสั่งทำพิเศษก็คือลายเกร็ดมังกรค่ะ เกร็ดมังกรแบบนี้นะคะ จะเป็นเกร็ดมังกรที่ไม่ใช่ตันมากแล้วก็ไม่ใช่โปร่งมากนะคะ ซึ่งเป็นลายถักทอที่มีความแน่นถี่ละเอียดค่ะ ความพิเศษของเขาอยู่ที่ว่าเขาสามารถห้อยพระได้ทั้งหมดถึง 4 องค์ค่ะ 3 องค์หน้าและอีก 1 องค์ที่ด้านหลังค่ะก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 4 มิลค่ะ ถือว่ายังคงเป็นลายที่ตันอยู่ระดับหนึ่งเลยนะคะ ความยาวสั่งทำมาสวมคอแบบสบายๆ 26 นิ้วค่ะ ส่วนสาวกคอเบนมาทางนี้เลยค่ะสร้อยคอลายเบนหัวมังกร มังกรทรงสง่าบารมี ราศีอาเซียจับค่ะ ใครที่ไม่ชอบหัวมังกรก็อาจจะเป็นลายเบนแบบธรรมดาก็ได้นะคะ หน้าก็จะกว้างหนาเหมือนกันค่ะสำหรับใครที่ห้อยพระเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงแนะนำเป็นลายเบนแบบห้อยได้ 3 องค์ค่ะ มาดูกันนะคะว่าลายเบนเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่กี่มิลค่ะสำหรับลายเบนนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 5-6 มิลนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะถือว่าเป็นลายที่ค่อนข้างกึ่งตันกึ่งโป่งแต่ก็ไม่ตันซะทีเดียวนะคะและมีอีกลายหนึ่งที่ซ้ออยากแนะนำค่ะ ก็จะตันกว่าลายเบนอีกนิดนึงเขาเรียกว่าลายสี่เสาโปร่งค่ะหนานะคะจะเหมือนลายเบนแต่ว่าตันกว่าเบนซึ่งลูกค้าลองดูความต่างค่ะลายเบนฝั่งซ้ายมือนะคะ จะอยู่ที่ประมาณสัก 6 มิลในความหนา แต่ว่าถ้าเป็นลายสี่เสาโปร่งจะอยู่ที่ 4.5 มิลจนถึง 5 มิลค่ะสร้อยคอ 5 บาทส่วนใหญ่แล้วทางร้านจะเลือกนำที่เป็นสร้อยคอขนาด 24 นิ้ว 25 นิ้ว 26 นิ้วขึ้นไปเนี่ยมาให้ลูกค้าได้เลือกใส่สวมคอแบบสบายๆค่ะอาวกลายเบนซ์มาทางนี้เลยนะคะ จัดไปเลยค่ะ ชอบแบบไหนเลือกได้ตามใจค่ะ ยังไม่หมดค่ะ เรามาต่อกันที่ลายถักทอที่ตันขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ ก็คือลายกระดูกมังกรแบบพ่นทรายค่ะสำหรับหนุ่มๆคนไหนที่เป็นผิวสีเข้มผิวสองสีใส่สร้อยคอลายนี้แล้วผิวออร่าขึ้นมากแน่นอนค่ะทองจะดูสีสุกขึ้น ซึ่งจะต่างจากทองขัดมันเงานะคะ ซึ่งลายกระดูกมังกรหน้าร้านนะคะทำมาให้ลูกค้าเลือกถึง3คอลเลกชันคือห้อยแบบองค์เดียว ห้อยแบบ 2 องค์หน้าหลัง และห้อยแบบ 3 องค์ค่ะว่าสร้อยคอลายนี้นะคะเป็นลายที่แข็งแรงมากจากประวัติในการซื้อขายนะคะ ไม่เคยมีใครมีแตกฉีกขาดใด ๆ เลยค่ะ ความหนาของสร้อยคอลายนี้จะอยู่ที่ประมาณ 4.5 ถึง 5 มิลนะคะ แล้วแต่ความยาวของแต่ละเส้นค่ะใครที่ผิว2สีหรือใครที่ขาลุยนะคะซอขอแนะนำลายกระดูกมังกรคอลเลกชันนี้เลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบลายสร้อยคอลักษณะแบบโปร่งนะคะซอขอแนะนำ2ลายสุดฮิตค่ะซ้ายเป็นลายเบนซ์กลมและฝั่งขวาคือลายแปดเสาโปร่งค่ะถ้าชอบแน่นนะคะแต่แข็งหน่อยก็จะเป็นเบนซ์กลมฝั่งซ้ายแต่ถ้าชอบโปร่งนะคะและยืดหยุ่นดีหน่อยก็คือแปดเสาโปร่งฝั่งขวาค่ะลองซูมเข้ามาดูใกล้ๆค่ะลายนี้นะคะเบนซ์กลมจะมีการถักทอที่เป็นเบนซ์เหมือนกันนะคะไขว้ๆๆกันไปซ้อนกันอยู่ 3-4 มุมนะคะแต่เสาโปร่งก็จะเป็นแบบเส้นแบบถักทอโปร่งหน่อยนะคะแต่ทั้งสองลายนี้คือลายโปร่งนะคะความยืดหยุ่นแนะนำว่าจะต้องถอดนอนเลยค่ะใส่สวยใหญ่ราวกับ 7-8 บาทเลยนะคะและอีกหนึ่งลายนะคะที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบใส่นอนนะคะซอขอแนะนำลายพดกิจทรงเครื่องห้อยแบบ3องค์ที่ห่วงใหญ่มากๆใครที่มีพระองค์ใหญ่หรือรูปร่างใหญ่ซอขอแนะนำลายนี้นะคะใส่แล้วก็คือจะ balance กับตัวเองค่ะพระที่ขนาดใหญ่ทั้งรูปร่างที่เป็นทรงใหญ่เนี่ยก็คือใส่แล้วก็ดูดีในน้ำหนักแค่5บาทเท่านั้นค่ะที่สำคัญใส่นอนได้ด้วยพอใจหรือยังคะน้ำหนัก4บาทมีเส้นไหนถูกใจบ้างไหมเอ่ยสนใจปักหมุดมาหาซอที่รักสิริคลองหลวงปทุมธานีได้เลยค่ะ